รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสบู่วิพาดาวิตามินซีและอี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Good Life ชีวิตดีๆนะครับในวันนี้วันจันทร์นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่แล้ว
อยู่กับเราสองคนนะครับผมเอกรัฐวิทย์นะครับแล้วก็คุณหนูเล็กชริสาครับเรื่องราวอะไรที่ดีๆเนี่ยนะฮะติดตามกันได้ทุกๆวันในรายการของเราครับ
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงกลิ่นอายของเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ครับ
หลายคนก็ไปตระเวนทำบุญกันตามวัดวาต่างๆหรือบางคนอาจจะแก้ปีชง
อ้าวใช่ช่วงต้นปีนี่ต้องไปไหว้พระขอพร
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าใครชงนี่ก็เขาเรียกอะไรนะ
ชงเลยชง
ไปปัดเป่า สิ่งไม่ดีสิ่งร้ายๆนี่ให้ออกไปตลอดทั้งปี 2560 นี้เลย ใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้นเราวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในช่วง Good News ของเรา
เราจะพาเข้าวัดเข้าวานะครับทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเราเลยดีกว่าไปติดตามกัน ที่บอกว่าจะพาไปทำบุญนี้นี่นะครับพาไปที่จังหวัดสมุทรสงครามที่วัดบางน้อยนะครับมีไอเดียสุดเจ๋งเลยที่วัดนี้นะครับนั่นก็คือการ
อ๋อ
ทำจัดสร้างเป็นบาทยักษ์นะ
โอ้
เป็นบาทยักษ์แล้วก็เป็นปิ่นโตสูงนะฮะถึงเท่าไหร่รู้ไหมครับ
นั่นไง เท่าไหร่คะ
2 เมตร
โอ้ย
เป็นการอนุรักษ์วิถีแบบดั้งเดิมก็คือการหิ้วปิ่นโตเข้าไปทำบุญใส่บาตรใช่ไหมเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างแรงจูงใจให้กับพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญกัน
โอ้โห และที่วัดบางน้อยในตำบลจอมปลวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ครับ
ก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องพระนอนแสนเหรียญค่ะและ CMC ยักษ์เสี่ยงโชคนะคะจนมีพุทธศาสนิกชนเดินทางไปโอ้ชมความสวยงามแปลกใหม่กันมากมายนะคะแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยนี่ CMC คุณผู้ชมดู
ใหญ่ไหม
CMC โอ้โหอะไรนะเนี่ยจะเขย่ากันยังไง
ทุกอย่างนี่แบบยักษ์หมด
ยักษ์หมดเลยนะคะแล้วก็มีอย่างที่บอกบาทยักษ์ปิ่นโตบุญขนาดใหญ่เลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นโอ้แต่ยักษ์จริงๆนี่ปิ่นโตบุญ
นะ ใช่
โอ้โห ใจ
ใหญ่ป่ะ
ใหญ่มาก
ทำจากสแตนเลสจริงๆนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าปิ่นโตยักษ์ดังกล่าวทำด้วยสแตนเลสทั้งใบเหมือนของจริงมี3เถาสูงเถาละประมาณ58เซนติเมตรรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ จนถึงหูจับเนี่ยก็ประมาณ2เมตรกว้าง97เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ100กิโล
โอ้โหนะคะปิ่นโตบุญนี่มีความพิเศษกว่าปิ่นโตทั่วไปคือมีขนาดใหญ่มากแล้วก็มีซองใส่ปัจจัยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนชื่อพ่อแม่เขียนชื่อตัวเองญาติพี่น้องเปรียบเสมือนกันฝากบุญไปให้พี่น้องและครอบครัวเลยนะคะ
นี่
สามารถจะใส่ลงไปได้ด้วยเปิดได้
เปิดเลย
เหมือนปิ่นโตจริงๆอ่ะ
พระอาจารย์เปิดฝาปิ่นโต นะ ที่พุทธศาสนิกชนมาร่วมกันทำบุญ
โอ้โห
นะครับหยอดปัจจัยลงไปอยู่ในปิ่นโตยักษ์อันนี้ถึงเรียกว่าเป็นปิ่นโตบุญเห็นไหมนะครับ
นี่ไม่ธรรมดา ต้องไปถ่ายรูปนะเนี่ย
แล้วนอกจากปิ่นโตบุญแล้วเห็นบาทยักษ์นั้นไหมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ
นั่น เห็นแล้วทางขวา
บาทยักษ์ที่อยู่คู่กันทำด้วยสแตนเลสทั้งใบเหมือนของจริงเช่นกันครับสูงประมาณ1เมตร10เซนติเมตรแล้วก็กว้าง1เมตร10เซนติเมตรเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทำบุญใส่บาตรอีกด้วยเหมือนใส่บาตรพระเลย ใช่ไหม
น่าสนใจมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำสัมภาษณ์นะคะพระประหลัดสายชนนิติสาโรเจ้าวาดวัดบางน้อยค่ะ
เดิมทีญาติโยมก็มาเที่ยววัดบางน้อย ด้วยกระแสที่ว่ามีเซียมซี ใหญ่แล้วก็มาเห็นบาตรที่บาตรลูกขนาดใหญ่ ก็มีญาติโยมก็ถามว่ามีแต่บาตรไม่มีปิ่นโตบ้างเลย ก็เลยอาตมาก็เลยคิดทำบาตรแล้วก็ทำปิ่นโตด้วย ซึ่งปิ่นโตนี้ก็สูงประมาณ175เซน175เซนกว้างประมาณ97เซนหรือว่าประมาณเมตรหนึ่ง มีน้ำหนักก็ประมาณ100 ฟารากิโลเป็นสแตนเลสแท้ ก็ถือว่าเป็นปิ่นโตบุญของวัดบางน้อยพระนอนแสนเหรียญ โดยมีช่องให้ใส่ก็คือถ้าญาติโยม ต้องการจะฝากบุญไว้ให้แก่พ่อก็ใส่ฝั่งนี้ ถ้าอยากฝากให้แม่ ก็ใส่ฝั่งนี้ส่วนตัวเองก็มีด้านนี้ ที่ไว้สำหรับตัวเองที่ฝากบุญไว้ในพุทธศาสนาหรือใครนึกถึงญาติพี่น้องก็จะใส่อย่างนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้มีแนวคิดที่ญาติโยมเขาพูดมาเขาไม่มีใส่ให้ภรรยาบ้างเลยที่อาตมาก็รับข้อคิดไว้เป็นข้อที่ว่าจะทำให้ ดังนั้นก็เชิญญาติโยมมาได้มาชม บาทที่ใหญ่เป็นตัวยักษ์ถือคือขนาดใหญ่ที่สุดเป็นสแตนเลสก็เชิญญาติโยมมาที่วัดบางน้อยพระนอนแสนเหรียญได้เปิดทุกวัน
นี่เป็นไงก็เชิญนะครับไปกันได้ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับวัดบางน้อยนะครับ
อืม อืม เอาละ
ได้บุญกัน
น่าสนใจมากเลยอะ
คือได้บุญใหญ่ด้วยนะ
โอ้ไปหยอดเลย <laughs> ต้องรีบไปหยอดเลยค่ะอ่ะ
นะครับเอาละครับส่วนข่าวต่อไปหลังจากที่ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเที่ยวกันดีกว่า
อืม ไปเที่ยว ซากุระบาน
ซากุระบานแต่ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นนะ
เหรอ
เมืองไทยนี่แหละนะครับ
โอ้
เมืองไทยของเราดอกซากุระเมืองไทยก็คือดอกพญาเสือโคร่งไงนะครับเขาบอกว่าอีกประมาณสัก
อ๋อ
1-2 สัปดาห์เนี่ยนะคาดว่าจะบานกว่า 50% เป็นแบบโอ้โหทิวเขาสีชมพูเลย
อืมที่ไหนอะ
นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับบนยอดภูลมแล
อ๋อ โอ้ยอีกทีสิ
เริ่มบานละภูลมแล
ภู ภูลมแล
ภูลมโลเข้าไป
<laughs> อ๋อภูลมโลอืม
บนยอดภูลมโลอุทยาน้แห่งชาติภูหินร่องกล้าเอาเดี๋ยวไปดูกันนะครับโดยผู้สื่อข่าวนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกรายงานว่าที่ภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ามีนักท่องเที่ยวนะครับผมต่างทยอยเดินทาง
โอ อืม
มาเที่ยวชมดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยที่กำลังเริ่มเบ่งบานสร้างความสวยงามเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับเพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้มีหมอกหนาด้วยไงและอากาศนั้นก็เป็นไงครับหนาวเย็นใช่ไหมตื่นตาตื่นใจ
อืม เย็น
นักท่องเที่ยวทุกคนต่างชื่นชอบกันมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้ชมท่ามกลางหมอกเสมือนท่องเที่ยวในต่างประเทศแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะ
อืม อืม
โดยอุณหภูมิในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ยอดภูลมโลอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสครับโอ้โหเป็นไง
โอ้ยเย็นน่ะเหมือนอยู่ในตู้เย็นเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเป็นสภาพอากาศที่เย็นสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับ
สบายมาก เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมไปดูได้เพราะว่าดอกซากุระเขาไม่ได้จะบานนานๆนะคะ เดี๋ยวถ้าผ่านไป 2-3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์พอเป็นเดือนเนี่ยเอาทีนี้ร่วงแล้วเริ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเลยค่ะช่วงหนาวๆนี้นะคะแล้วเขาก็จะเบ่งบานมากกว่า 50% โอ้ไปดูเลยกว้างกว่าหมื่นไร่คุณผู้ชมค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากแล้วช่วงนี้นะคะเราควรที่จะไปช่วยคนไทยกันการท่องเที่ยวในประเทศไทยเงินทองไม่หนีไปไหน
ครับ ถูกต้องเลย
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นนะคะทำอาชีพอะไรก็เจริญรุ่งเรืองแล้วเราก็ไปซื้อของซื้ออะไรโอท็อปกลับบ้านเนี่ยโหมีความสุข
ใช่แล้วนะครับก็ไปเที่ยวชมกันได้จังหวัดพิษณุโลกที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับซากุระเมืองไทยของเรานั่นคือข่าวดีๆนะครับที่นำมาฝากกันในช่วงของ Good News นะครับส่วนช่วงหน้าดูแลสุขภาพกันดีกว่าในช่วงของ Good Choice ครับ
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วนะครับเราจิตใจแล้วก็หน้าตานี่ผ่องใสจากการทำบุญแล้วใช่ไหมครับ
สบายไปเที่ยวก็สบายดูซากุระก็แล้ว
ถูกต้อง ทีนี้
เย็นสบายใจ
ช่วงนี้ต้องผ่องใสหน้าตาแบบสดชื่นด้วย
เหรอ เอาให้ผ่องกว่านั้นอีกใช่ไหม
แต่มาจากผลิตภัณฑ์ของเรา
อ๋อเหรอคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูค่ะ
เชิญครับ Good Choice ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วง Good Choice นะคะวันนี้เรามาดูแลสุขภาพผิวของเรากันก่อนดีกว่าค่ะถ้าคุณผู้ชมประสบปัญหาว่ามีกระมีฝ้าหน้าหมองคล้ำหน้าดูแก่กว่าวัยคุณผู้ชมต้องดูช่วงนี้แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะพี่ปุ๋ยนิทัศน์แล้วก็น้องนุ๊กศิวาพรสวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีค่
ะ
่ะ
ะ
พี่ปุ๋ย
ค่ะ
เห็นเมื่อไหร่ก็อมตะเมื่อนั้นน่ะคุณผู้ชมดูสิ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมดิฉันขอจิ้มอ่ะเพราะว่านี่เล็กไม่เจอพี่ปุ๋ยมาประมาณเนาะเกือบปี
ค่ะ กะปี
แต่ตัวเองอะทำไมเด้งดึงเด้งดึงอะ
ตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่เล็กค่ะเมื่อก่อนนี้เคยมีคนประนามหยามเหยียดแล้วก็เรียกปุ๋ยว่าอีแก่อีกระเทยแก่ๆ
อุ้ย
ว้ายแต่ละ
แต่ตอนนี้คนเดิม
หรอ
เปลี่ยนจากสรรพนามที่เคยเรียกว่าอีแก่กลายเป็นว่าหนูจ๋า คุณผู้ชมอยากได้ไหมคะ
อืม
คือเมื่อก่อนเนี้ยปุ๋ยมั่นหน้ามาก หน้าสดๆเลยเดินไปที่ตลาด แล้วไม่ได้สังเกตเลยไม่ได้ดูแลตัวเองเลยว่าตัวเองหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าเฮือกหน้าเมือกจนเขาต้องประนามกันขนาดนั้น
หรอ อยากเห็นน่ะ
ดูภาพอันนี้เลยค่ะ ปุ๋ยเซลฟี่เอาไว้ผู้ชายคนที่อยู่ข้างหน้าคุณนี่ขอบอกว่าผู้ชายนะคะเพราะว่าปุ๋ยไม่
หรอเออใช่ไหม
take ฮอร์โมน
เออ
ไม่กินยาคุม
อืม
ยังไม่ตัดตอนกิ่ง อันนี้ขอบอกเลยนะคะ ผ่านมาแล้ว
ว้ายตายแล้ว
2 ปี ตอนนั้นคือไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องก็เจอแสงไฟแสงแดด หลังกล้องก็ทำงานตั้งแต่เช้า แล้วยังทำงานกลางค่ำกลางคืนอีกคือเปิดร้านกลางคืนตี
โอ้ยตายแล้ว
4กว่าจะได้นอน ตอนนั้นมีทั้งใบหน้าที่เกิดขึ้นคือริ้วรอยรอบดวงตากะฝ้าเกิดขึ้น สีหน้ากับสีคอต่างกันนะคะทำอะไรไม่ถูก ถ้าจะออกสื่อหรือว่าจะเจอผู้คนทำได้อย่างเดียวคือต้องแต่งหน้า
โอ้ย อืม
และแต่งหน้าแบบหนาจัดมากเลย
โบกเข้าไป
โบกแบบหนายิ่งกว่าปูนชนิดหนึ่งอีกพี่เล็กขา
ว้ายตายแล้ว
ดูค่ะดูภาพนี้
อ
อืมื
ม
เป็นไงบ้างคะริ้วรอยรอบดวงตาที่แต่งไปแล้ว แป้งมันยิ่งหนา มันยิ่งเห็นชัดยิ่งขึ้นเป็น้ริ้ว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 มากขึ้น
โอ
ปกปิดสีไอจุดกะหรือริ้ววัยตกกะได้ แต่พวงแก้มของเราดูสิคะ ดูผิวสิคะ ความเป็นผู้ชายผู้ชายเนี่ยผิวมันจะหยาบกว่าผู้หญิง
อืม อืม
รูขุมขนกว้างมาก อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตือนคุณผู้ชมหลาย ๆคน
อืม
ถ้าดูแลใบหน้าแล้วต้องดูแลคอด้วย เพราะวันนั้นดูในรูปจะเห็นเลยว่า คอวันนั้นมันผ่านมาแล้ว 2 ปีแต่วันนี้เ
อ๋อ
อุ๊ยคอตึงเปรี้ยเลย
ห็นไหมคะ นี่
อุ้ยดูดูดู
คุณแม่ค่ะ
มันไม่ได้แค่ตึงอย่างเดียวเท้าเทียบกับเห็น
ใช่
อืม
ไหมหน้ากับคอสีเดียวกันเลยฉะนั้นแล้วมันไบรท์หมดเลย
เออขาวขาวขาว
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อ
อืม ใช่
พิสูจน์ได้ทุกอย่างสามารถเห็นได้
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
กับผู้ชายในวัยใกล้จะได้รับเงินผู้สูงวัยแล้ว
อืม ดิฉันก็ไม่เชื่อ
นะฮะถ้าเกิดใบหน้าไม่ได้แต่งอะไรเลยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างดูนะคะ ขอบอกเลยถูขนาดนี้ไม่กลัวเลยเพราะว่าใบหน้ามีคอลลาเจนและอุดมด้วยคอลลาเจนเต็มไปหมดเลยไป test ผิวมาแล้วก็ยังมีคุณนะอ่ะดูค่ะ
อือหือ หรอนี่ดู คุณผู้ชมดิฉันเห็นผู้หญิงคนนี้ล้างหน้าแล้ว <laughs> กลัวมากเลยแล้วล้างล้างจริงล้างจังเลยนะล้างจัดล้างโอ้โหเห็นไหม
ให้เห็นเลยเห็นไหมคะอ่ะ
โอ้ยไม่มีนะ
ริ้วรอยรอบดวงตาเป็นไงคะอันนี้ท้าให้ลองเลยนะคะพี่หนุ่ยค่ะลองจับผิวหน้าดู
เออ มันไปไหนอะไอตัวกะนี่นี่เด้งเด้งดึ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 งเลยอะ
เห็นไหม แล้วกระฝ้ามันจางหายไป
อืม
นึกถึงผู้ชายไม่ต้องอายุเท่ากับดิฉันนะคะไม่ต้อง50นะเอาแค่40ท้าให้ลองมาเทียบกันเลยถ้าคุณนอนหลับแล้วหน้าทับหมอนยับขนาดนี้
อืม โอ้หน้ามันยับเหรอ
เนี่ยหน้ายับแบบนี้อันพี่นเล็กขายืมมือหน่อยนะคะ
อืม อ๋อ no no no
เอามือข้างนี้เลยนี่ฮะถ้าสมมติมือเนี่ย
โอ้นี่ ว้ายแต่ละแต่ละแต่ละ
ปุ๋ยนอนหน้ายับแบบนี้
อืม
แล้วก่อนจะคืนตัวได้เนี่ยเที่ยงวันยังไม่คืนเลยอ่ะรับรองปล่อยของปุ๋ยสิคะเห็นไหมฮะ
อืม ถูก แน่
ไม่ต้องทำอะไรนะมันคืนตัวแล้วหน้าเด้งเป็นสปริงแบบเนี้ยอยากได้ไหมคะปุ๋ยใช้แล้วเห็นผลคุณก็ต้องเห็นผลเพราะว่าปุ๋ยหน้าพินาศมามาก
ว้ายตายแล้ว อืม
น้องนุกศิวพรเป็นคนแนะนำ
นุกเป็นไงคะ
ปัญหาของนุกล่ะคะดูรูปดีกว่าค่ะฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยทุกอย่างมาเต็มปัญหาแก่ก่อนวัยค่ะ เกิดจากอย่างแรกเลยค่ะ เป็นกระเป็นฝ้าหนูทั้งจี้กระแต้มกระเลเซอร์กระอยากให้หายทีนี้เนี่ยพอหน้าเราบางลงปุ๊บนะคะ
อืม อืม
ไอ้กระมันก็เข้มขึ้น เข้มเสร็จแล้วทีนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยนุกใช้ครีมดูสิครีมรักษาฝ้ากระครีมรีวิวใช้ปุ๊บ
เอาอยู่ไหม
พี่หนูเล็กหนูติดใจมาก ทาแล้วหน้าขาวหน้าใสหน้าเด้งติดใจ ทาไปทามาหารู้ไหมว่ามันคือสเตียรอยด์ ทีนี้เนี่ยนะคะจากกระเป็นฝ้าจากฝ้ามันเหมือนแผ่นที่หน้าเป็นปื้นที่คุณเห็นเลยค่ะ เกิดจากการที่เรากัดหน้าแรงเกินไป จากวันนั้นนะคะ อย่างนี้ที่ทำได้คือเหมือนพี่ปุ๋ยเลย การแต่งหน้า <laughs> พี่ปุ๋ยบอกแต่งด้วยรองพื้น หนูต้องคอนซีลเลอร์ป้ายปืดปืดปืด
หนายิ่งกว่าเราอีก
ไม่แต่งคนจำหน้าไม่ได้
เหรอ
แต่พอแต่งปุ๊บ ยิ้มก็แป้งแตกระแหง
อืม
แตกยิ่งกว่าพี่ปุ๋ยเยอะเพราะว่าเพื่อนๆเรียกหนูว่าปลวก
ว้ายตายแล้ว
กินข้าวไม่ลง
เพื่อนกันเนี่ยนะ
ผู้ชายบอกว่าฉันมีแฟนสองคนแต่งหน้าเป็นผู้หญิงที่สวย ไม่แต่งหน้าเหมือนคุณป้าคนหนึ่งซึ่งเรามีความสงสัยมานานแล้วว่าทำไมเอ๊ะดาราในวงการยิ่งนับวันยิ่งหน้าเด็กเขาไปทำอะไรทั้งดึงหน้าหรือเปล่า ฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่าคำตอบคือนุกไปหาคำตอบมาจากดาราท่านหนึ่งค่ะเขาใช้แค่เซรั่มคอลลาเจนโกงอายุ
อืม
แค่ทาก็ตึงได้ ตัวนี้เลยค่ะไตรเลจิน่านะคะ
อ๋อ
อย่างแรกเลยค่ะโกงอายุได้ก็เพราะว่ามีนะคะตัว B-Tox เปปไทด์ที่สำคัญยังมี soluble collagen และความแตกต่างคือเนื้อเซรั่ม อยู่ในกระปุกค่ะ มีความเข้มข้นสูงคุณดูนะคะว่า
เข้มข้นมาก
เข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะกดไม่ออกลอง
ค่ะ
มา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 ลองลอง
เลยค่ะ ระวังจะติดใจนะคะเพราะดาราหลายคนใช้แล้วติดใจ
อืม
มีหลายท่านเลยทีเดียว
แก่ตรงไหนทาตรงนั้น
นี่ดูสิคะส่วนที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ยังสามารถทาได้ทุกส่วนแล้วก็ห้ามลืมเลยคือคอ
เออคอ
ใช
เห็นไหมคะ
เวลาใช่
่
มันจะชุ่มชื่นแล้วก็ซึมเข้าไปใน
บำรุงหน้าแล้วต้องบำรุงคอ
ลงก่อนทิ้มตัวค่ะ
ผิวเราได้เลย
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะว่าอย่างแรกเลยค่ะ ความแตกต่างคือมือสองข้างนะคะที่ทา ข้างที่ทาเนี่ยผิวจะกระจ่างใสแล้วก็ฉ่ำวาว
อืม
อุ้มน้ำนั่นเองนะคะ หลายคนถามเยอะมากว่าเรื่องราคาจะแพงไหม สมัยก่อนกระปุกหนึ่งเนี่ยเราซื้อกันในราคาคือ
โอ้โห 5,000 กว่าบาทนะคะอันนี้
โอ้
ค่ะแต่อย่าตกใจค่ะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ถ้าคุณโทรติดก่อนที่เบอร์ด้านล่างค่ะ 1577 30 ผู้โชคดีนะคะ แล้วบอกขอโกงอายุค่ะ ให้สิทธิ์30 สายนี้จ่ายเพียงแค่ 2,700 บาท
2,700
และยังไม่พอนะคะ 30 ผู้โชคดีนี้ถ้าคุณโทรติดที่เบอร์ 1577 ค่ะนะคะ ให้สิทธิ์เลยคือ
โอ้โห
1 กระปุกแถมฟรี 1 กระปุก
แถมด้วย
แต่จ่ายเพียงแค่ 2,700
โห
อือ
บาท
ไหนๆจะแถมแล้วน้องนุกขา
หือ
ค่ะคุณแม่
ขอแถมอันนี้อีกละกัน
แถมอีก
โฟมคอลลาเจนที่คุณแม่ใช้ล้างหน้า
ใช่เพราะว่าขั้นตอนแรกของการดูแลผิวหน้าน้องหนูเล็กขาถ้าล้างหน้าไม่สะอาดล้างหน้าไม่เกลี้ยงการที่จะเอาอะไรไปใส่เนี่ยมันเหมือนกับเอาสิ่งสกปรกไปเพิ่มเติมมันนะคะ
เออถูกต้อง อืม เออใช่เลย
ฉะนั้นแล้วเซตนี้ทั้งหมด3ชิ้น1แถม1แถมโฟมด้วย
ราคาเต็มคือ 8,100 บาท อย่าตกใจนะคะ
อืม
ตอนนี้โทรก่อนค่ะที่เบอร์ 1577 นะคะ 30 ผู้โชคดีค่ะ แล้วบอกขอโกงอายุจ่ายแค่ 2,700 เอาเซตนี้ไปเลย
อือฮึ
เฉลี่ยต่อชิ้นไม่ถึง 1,000 บาท มันคุ้มมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยเราขออนุญาตเลยว่า
เห็นนะ
ค่ะ นี่
โฟมค่ะ
มาดูกันเลยนะคะถ้าโฟมตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้อายไลเนอร์กันน้ำ
นี่มาดิฉันเขียนให้เลยอยากรู้
อันนี้ของแถมนะคะ
ดูค่ะ
เลย
นี่
นี่
ปกติต้องล้างด้วยรีมูเวอร์น้ำมัน
นี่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 
อ้าวยังไม่พอค่ะดิฉันขอเติมด้วยนะคะกับนี่ลิปสติก
ลิปสติกอันนี้จูบไม่หลุด
จูบไม่
ดู
นะคะ
หลุดนะฮะและอ่ะถ้าพี่หนูเล็กทำขนาดนี้
เนี่ย พี่ปุ๋ย
ที่มือดีกว่าพี่ปุ๋ยค่ะปากกาเคมี
นี่ไม่ต้องเลยค่ะอันนี้กว่าจะล้างออกเนี่ยมันยากมากแต่ดูประสิทธิภาพของโฟมใช้แค่เพียงหนึ่งปั๊มเล็กๆแบบนี้นะคะดูนะคะ
เป็นโฟมคอลลาเจน
ปุ๋ยจะไม่ทำอะไรเลย
ที่ล้างไปบำรุงไปนะคะ ไม่แสบตามาสคาร่าอายไล่เนอร์หลุดหมด
ใช สามารถทำได้ทำความสะอาดได้ค่ะนี่แปะเฉยๆเห็นไหมคะ
นี่แค่แปะเหรอ โอ้โหเอามันดูดขึ้นมาใช่ไหม
เห็นไหม มันสามารถดึงดูดออกมาเลยจะเห็นได้เลยว่ามันซึมไปตามซอกนิ้วมือของปุ๋ยเนี่ย
ว้า
นี่หลุดเลยเห็นไหมคะ
เห็นไหม เพียงในขั้นตอนเดียวเลยค่ะนะคะ
ถ้าอยู่บ้านก็ล้างน้ำได้เลยนะคะหลายคนบอกว่าอยากได้โฟมขวดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
รีบโทรค่ะ เตรียมมาแถมนะคะที่เบอร์ 1577 ค่ะ โปรแกรมโกงอายุนะคะ เซรั่ม 2 กระปุก และโฟมอีก 1 ขวดค่ะ เซตนี้ราคาเต็ม 8,100 บาท นุกย้ำเลยว่าตอนนี้ ถ้าคุณโทรก่อนที่เบอร์ 1577 30 สายแรก จ่ายแค่ 2,700 เอาเซตนี้ไปเลยพี่หนูเล็กขาคุ้มมากๆนะคะ
ค่ะ
ทำไมแค่30สายล่ะแป๊บเดียวหมด
รีบโทรให้ทันเถอะค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเอาละคุณผู้ชมค่ะงั้นคุณผู้ชมลองโทรไปนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๋ยกับน้องนุกมากนะคะที่มาบอกเรื่องดีๆกับเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือช่วง Good Choice ของเรานะคะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในรายการค่ะ
นี่ไงเป็นยังไงล่ะ
นี่แหละ
ย้อนผิวย้อนวัย
แก่ตรงไหนทาตรงนั้น
เนี่ยย้อนเลยควรย้อนเลย
โอ้เดี๋ยวที่จะทา
นอกจากโยคะหน้าเด็กแล้วคุณต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรดีๆหน่อย
ใช่ไหมมันต้องบำรุงลึกจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย
โบกเข้าไป
โบกเข้าไปทาเข้าไป <laughs> กินเข้าไปเลยดีกว่า
นะครับก็ Good Choice นะติดตามกันได้ทุกวันแบบนี้แหละแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลภายนอกการดูแลภายใน
ใช่แล้วค่ะจิตใจก็ต้องสบายด้วยนะคะ
นะมาให้ได้ เลือกกัน ครับ
มีความสุขคุณผู้ชมค่ะแล้วเราก็จะมีผิวพรรณผ่องใสหน้าตาผ่องใสทำอะไรก็เฮง
ถูกต้องเลยเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ทุกๆวันจันทร์เนี่ยเราเจอกัน7 <coughs> ขออภัย เห็นไหม
<laughs> เห็นไหม
ผ่องใสจนแบบ
มันเข้าไปถึงข้างใน
มันผ่องทะลัก
<laughs> เอาละเพราะฉะนั้นทุกๆวันจันทร์ค่ะ
7:40 นะครับจนถึง8 โมงแต่ถ้าวันอังคารถึงวันศุกร์นี้ก็คือ 7:10 นถึง8 โมง
ค่ะพบกับ
นะครับ
Good Life ของเราได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะทางโมเดิร์นไนน์ของเรานี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ